เกนวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ แต่ว่าวันนี้มีของมาอัปเดต นี่นี่อันนี้ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ถุงไม่เกี่ยว เยอะมาก เป็นถุงใส่ โอ้ น่ารักมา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 ก เราจะมาแกะแฟ้มการ์ดก่อนเลย รอแฟ้มการ์ดนะต้องแบบไม่รู้เหมือนกัน เออ น่ารักมากๆอะ แบบ อยากทำคลิปมาก นี่แฟ้มการ์ดของเรา เราจะเอาการ์ดพวกนี้มาใส่เป็นการ์ดสำรองก่อนนะ เอามา อันนี้ไม่ต้องใส่ อันนี้ โอเค เราจะใส่เป็นการ์ด เอ เอ นะ โอ้ ขึ้นมานะโอ้แมงโก้ นี่ใส่เข้าไปโอ้ นี่น่ารักน้องเอเอ ต่อไปอันนี้ใส่เป็นจัง โอ้ แต่มัน มันดูดีอ่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศแต่ว่าเพราะว่าเราอยู่อีกบ้านหนึ่งนะจ๊ะ จริงๆเราก็หามุมตั้งอยู่อะ ไม่เป็นไรเนาะ ยังไงเดี๋ยวก็เป็นโต๊ะนั้นแล้ว แต่มันจะจนๆหน่อย นิดนึงนะ ทุกคน ก็โอเคใช่ไหม ต้องต้องโอเคแหละ ต้องโอเค เข้าใจ ยูต้องเข้าใจนะ เพราะว่ามีไม่ มีไม่โอเค เออแต่ถ้า เราไม่มาทำคลิปวันนี้ก็ทุกคนก็ต้องรออ่ะ นี่ไม่ใช่ขาตั้งกล้องอันเดิมด้วยนะ มันเป็นขาตั้งกล้องที่มัน ใช้จากสมอง รู้ไหมยังไง คือใช้ ใช้พัดลม ใช้พัดลมตั้ง นี่ โอ้ อันนี้พี่เราให้การ์ดมานะ เรามีหมดแล้วซ้ำหมดเลย เป็นการ์ดสุดท้ายเป็นการ์ดผู้ได้ใช้ นะ นี่แฟ้ม เอ เอ แต่ว่า มันเป็นแฟ้มที่มันยังไม่สมบูรณ์อะ เออ ปิดไม่ได้อะ เออ ปิดไม่ได้ ทำไมปิดไม่ได้ โอ้ ปิดไม่ได้ อ้าไว้ตรงนี้ก่อนละกัน นี่ อันนี้เอามาจากเพื่อนนะ นี่เอามาจากเพื่อนกล่องนี้ เพื่อนให้ เรามาอัปเดตอันนี้กันดีกว่า แต่ว่าไม่มีที่ใส่อะดิ โอ้ พอเรียพอเรีย นี่เป็นแบบนี้นะ นี่นะคะทุกคน อยากจะให้ดูกล่องนี้มากอะ คือกล่องนี้เราทำเองนะ ปาดครีมเองด้วย เก็บของ <laughs> เขียนเองด้วย นี่ อันนี้เราก็วาดเอง อื วาดเองหมดเลยอะ แต่ว่าอันนี้มันน่ารักมากๆเกือบจะตายเลยอะ มันละลายไปหมดทุกอย่างเลยพอได้เห็น อ่ะ ทุกคน <coughs> อ่ะ บ๊ายบาย แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะหาพวงกุญแจมาติดตรงนี้นะ แต่ข้อสอบถามคือมันปิดยังไง มันปิดแล้วมันไม่ติดอ่ะ โอ้ย มันปิดแล้วมันไม่ติดอ่ะ เราทุกคนมาดูกล่องนี้กัน โอเค เดี๋ยวอ่ะ นี่ปิดติดแล้ว เปิด เปิด โห แบบ อืม โอเค บ๊ายบาย